สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันที่สมุทรสาครกันอีกแล้วค่ะ อยู่ในซอยพันท้ายนรสิงห์เราพามาดูทาวน์เฮาส์นะคะสองชั้นหน้ากว้างถึง เจ็ด เมตรเลยทีเดียวค่ะ หลังนี้นะคะข้อดีคือเป็นหลังมุมด้วยค่ะ พื้นที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ลมโชยดีมากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเราอยู่ใกล้ๆกับทางฝั่งทิศใต้ค่ะ ก็จะทำให้มีลมโชยตลอดทั้งปีเลย ถ้าใครอยากดูนะคะว่าภายในเป็นยังไงบ้างก็ติดต่อมาที่ ไลน์ Contact ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันค่ะว่าหลังนี้จุดเด่นอะไรอื่นๆอีกนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะ ทั้งเรื่องพื้นที่นะคะ พื้นที่ใช้สอย มีทั้ง สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ลานซักล้างด้วยค่ะ